วันนี้เรามีประเด็นร้อน ประเด็นใหญ่ ที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะจำกันได้ดี เกี่ยวกับสิทธิของเราในการออกเสียงประชามติ
วันนี้ไอซ์เตรียมข้อมูลมันแน่นปึกเลย เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาก โดยเฉพาะใครที่เคยเจอปัญหาเว็บล่ม ตอนจะลงทะเบียนอะไรสักอย่าง รัฐบาลเอ่ยคอนเสิร์ตเอ่ยวันนี้ต้องฟังเลยค่ะ
ใช่ครับ เรื่องที่ว่านี้คือกรณีที่ศาลปกครองกลาง มีคำพิพากษายกฟ้องครับ ฟังดีๆนะครับ ยกฟ้อง ในคดีที่อาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยื่นฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกตนั่นแหละครับ จากเหตุการณ์ระบบลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกเขตล่ม
โห พี่สิทธิ์คะ ไอซ์จำได้เลยตอนนั้น ดราม่าหนักมาก คือคนอยากเลือกตั้งอยากออกเสียง แต่ระบบไม่เป็นใจ แล้วพออาจารย์เข้าไปฟ้องศาลบอกยกฟ้องแบบนี้ มันหมายความว่ายังไงคะ กกตรอดตัวเหรอ หรือระบบมันดีอยู่แล้ว ไอซ์งงไปหมดแล้วค่ะ
ใจเย็นครับน้องไอซ์ เรื่องนี้มันมีรายละเอียดทางกฎหมายที่น่าสนใจ และมีมุมมองเรื่องการบริหารจัดการภาครัฐ ที่เราต้องถอดบทเรียนกันครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบบรรทัดต่อบรรทัดเลยว่าทำไมศาลถึงตัดสินแบบนั้น แล้วเหตุผลของกกตคืออะไร มันฟังขึ้นไหม
ได้เลยค่ะ พี่สิทธิ์แกะรอยคำพิพากษามาแล้วใช่ไหมคะ งั้นเริ่มเลยค่ะ คดีนี้มันเป็นมายังไงคะ เผื่อคุณผู้ฟังบางท่านลืมๆไปแล้ว
ต้องย้อนกลับไปช่วงที่มีการจัดทำประชามติครับ ตอนนั้นกกตเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเพื่อขอใช้สิทธิออกเสียงประชามตินอกเขตจังหวัด ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งแน่นอนว่าเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดสำหรับคนยุคนี้
ใช่ใช่ใครจะอยากลางานไปยื่นเอกสารที่เขตล่ะคะ กดมือถือคลิกเดียวจบ ถ้าเว็บไม่ล่มนะ
นั่นแหละครับประเด็น ผู้ฟ้องคดีนี้คือดรอุษณีย์ ปฐพีศรีกิจเลิศรัตนานนท์ครับ ท่านเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านก็เป็นหนึ่งในประชาชนที่พยายามจะลงทะเบียนในช่วงวันสุดท้าย
วันสุดท้ายนี่คือ peak time เลยนะพี่สิทธิ์
ถูกต้องครับ ปรากฏว่าระบบล่มครับ เข้าไม่ได้ หมุนติ้วติ้วหรือขึ้น error อะไรก็ว่าไปทำให้ท่านอาจารย์และประชาชนอีกจำนวนมาก ตัวเลขตอนนั้นว่ากันว่าประมาณ 800,000 คนนะครับ ไม่สามารถลงทะเบียนได้ทัน
800,000 คนไม่ใช่น้อยๆ นะคะพี่สิทธิ์นี่มันประชากรจังหวัดหนึ่งได้เลยนะ แล้วพอลงทะเบียนไม่ทัน สิทธิในการออกเสียงประชามติก็ปลิว
ใช่ครับ เพราะถ้าคุณอยู่กรุงเทพแต่ทะเบียนบ้านอยู่เชียงใหม่ แล้วคุณไม่ได้ลงทะเบียนนอกเขต คุณก็ต้องกลับไปเลือกที่เชียงใหม่ ถ้าคุณกลับไม่ได้ สิทธิของคุณก็หายไปโดยปริยาย อาจารย์อุษณีย์ท่านก็เลยมองว่านี่มันคือการละเมิดสิทธิ์หรือเปล่า กกตจัดการยังไงทำไมระบบถึงรองรับไม่ได้ ก็เลยนำมาสู่การฟ้องศาลปกครองกลางครับ
ฟ้องขอให้ศาลทำอะไรคะ เยียวยา หรือสั่งให้กกตรับผิดชอบ
ประเด็นหลักๆ คือการชี้ว่ากกตละเลยต่อหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรหรือไม่ ในการดูแลระบบให้ใช้งานได้จริง เพราะการเปิดช่องทางออนไลน์แล้วใช้ไม่ได้ มันก็เหมือนปิดประตูใส่หน้าประชาชนนั่นแหละครับ
แล้วผลก็ออกมาอย่างที่พิสิทธิ์บอกตอนต้นรายการ ยกฟ้อง
ครับศาลปกครองกลางพิพากษายกฟ้อง โดยให้เหตุผลที่น่าสนใจมากครับ ท่านผู้ฟังตั้งใจฟังตรงนี้นะครับศาลมองว่ากกตได้ดำเนินการตามระเบียบครบถ้วนแล้ว
หืม ระเบียบ ระเบียบข้อไหนคะพี่สิทธิ์ ระเบียบว่าเว็บล่มได้ไม่ผิดเหรอ
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้นครับน้องไอซ์ คือศาลท่านพิจารณาจากข้อเท็จจริงว่ากกตเนี่ยไม่ได้เปิดแค่ช่องทางออนไลน์ช่องทางเดียวนะ ยังมีช่องทางอื่นอีก 2 ช่องทาง คือ 1. ยื่นด้วยตัวเองที่สำนักงานเขตหรืออำเภอ และ 2. ยื่นทางไปรษณีย์
อ๋อ คือศาลกำลังจะบอกว่า อ้าว ก็เว็บล่ม คุณก็ไปไปรษณีย์สิ หรือคุณก็เดินไปเขตสิ แบบนี้เหรอคะ
ในทางกฎหมายตีความได้ทำนองนั้นครับ คือศาลมองว่าทางเลือกอื่นยังมีอยู่ และเป็นทางเลือกที่เพียงพอตามระเบียบแล้ว การที่ระบบออนไลน์มีปัญหาในช่วงท้าย ไม่ได้หมายความว่ากกตตัดสิทธิประชาชนโดยสิ้นเชิง เพราะประชาชนยังมีทางเลือกอื่นให้ใช้อยู่ก่อนหน้านั้น
แต่พี่สิทธิ์คะ ในความเป็นจริง ใครเขาจะไปไปรษณีย์กันคะปี 2026 แล้วอีกอย่าง คนเขามาลงทะเบียนออนไลน์วันสุดท้าย เพราะเขาวางใจว่ามันจะใช้ได้ไงคะ ถ้าเขารู้ว่ามันจะล่ม เขาอาจจะไปยื่นที่เขตตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ได้
นี่แหละครับ คือจุดที่ความจริงหน้างานกับข้อกฎหมายมันสวนทางกัน ศาลท่านมองว่ากกตได้เตรียมการไว้แล้วตามสมควร มีการวางระบบ มีการประกาศ และช่องทางอื่นก็เปิดให้บริการมาตลอดระยะเวลาที่กำหนด ไม่ใช่มาเปิดแค่วันสุดท้าย ดังนั้นการที่ผู้ร้องมาใช้สิทธิ์ช่วงท้ายและระบบขัดข้อง มันเป็นเหตุสุดวิสัย หรือข้อขัดข้องทางเทคนิคที่ไม่ถึงขนาดว่ากกตละเลยหน้าที่
หุย ฟังแล้วเจ็บจี๊ดจี๊ดเหมือนโดนบอกว่า ก็เธอมาวันสุดท้ายเองทำไมเลยอะ
มันมีประเด็นเรื่องความจงใจด้วยครับ ศาลมองไม่เห็นพฤติการที่แสดงว่ากกตจงใจแกล้งให้เว็บล่ม หรือมีเจตนาจะกีดกันไม่ให้คนลงทะเบียน มันเป็นปัญหาทางเทคนิคที่ปริมาณคนเข้าใช้งานพร้อมกันมหาศาล เกินกว่าที่ระบบในตอนนั้นจะรับไหว
แต่กกตรู้อยู่แล้วนะคะว่าคนไทยชอบทำอะไรนาทีสุดท้าย หรือต่อให้ไม่ชอบ แต่มันเป็นธรรมดาของ traffic ที่จะพุ่งสูงช่วง deadline ระบบราชการระดับประเทศ มันควรจะต้องรองรับ load ได้สิคะ งบประมาณก็มีตั้งเยอะแยะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับน้องไอซ์ และเป็นคำถามที่สังคมถามกันเยอะ แต่ในมุมของศาลปกครอง ท่านดูที่อำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และการปฏิบัติตามขั้นตอนครับ ถ้ากกตจ้างบริษัทมาทำระบบ มีการทดสอบระบบ แม้จะรองรับไม่พอในวันจริง มีการเปิดช่องทางสำรอง ไปรษณีย์ เขต ครบถ้วน ในทางราชการถือว่าทำตามหน้าที่แล้วครับ ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพว่าดีพอไหม เร็วพอไหม อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบทางการเมือง หรือการวิจารณ์การทำงานมากกว่าจะเป็นความผิดทางกฎหมายปกครอง
อ๋อ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่า สอบตกเรื่องประสิทธิภาพ แต่สอบผ่านเรื่องกฎหมาย เพราะทำครบทุกข้อที่กฎหมายสั่งให้ทำแล้ว
สรุปแบบนั้นก็ได้ครับ
ทีนี้มาคุยเรื่องอนาคตกันบ้างค่ะพี่สิทธิ์คำตัดสินนี้วางบรรทัดฐานอะไรไว้บ้างคะ ต่อไปถ้าระบบของรัฐล่มอีก เราก็ฟ้องไม่ได้แล้วสิ เพราะรัฐก็จะอ้างว่ามีเคาน์เตอร์เซอร์วิสให้ไปจ่ายตังค์นะ หรือไปติดต่อที่อำเภอสิ แบบนี้เหรอคะ
นี่คือสิ่งที่น่ากังวลครับน้องไอซ์ ถ้าเราตีความตามคำพิพากษานี้อย่างเคร่งครัด มันอาจจะทำให้หน่วยงานรัฐการ์ดตกได้ครับ
ยังไงคะ
ก็คือหน่วยงานรัฐอาจจะมองว่า ฉันไม่ต้องทุ่มงบทำระบบให้เสถียร100%ก็ได้ ขอแค่มีช่องทางสำรองแบบอนาล็อก กระดาษไปรษณีย์ไว้กันเหนียว ก็ถือว่าทำหน้าที่ครบแล้ว ลอยตัวแล้วถ้าเว็บล่ม ซึ่งมันสวนทางกับนโยบาย Thailand 4.0 หรือ Digital Government ที่เราพยายามจะไปให้ถึงนะครับ
จริงด้วย รัฐบาลประกาศปาวๆว่าจะให้ประชาชนใช้ดิจิ t a ล ID ยื่นภาษีออนไลน์ทำธุรกรรมผ่านแอป แต่พอแอปล่ม รัฐบอก อ้าว ผิดคุณไม่เดินไปอำเภอเอง มันย้อนแย้งสุดๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ความเชื่อมั่นในระบบดิจิทัลของรัฐ มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อรัฐรับผิดชอบเมื่อระบบล่มครับ ถ้าล่มแล้วบอกว่าเป็นเหตุสุดวิสัยตลอด ประชาชนก็จะไม่กล้าพึ่งพาระบบดิจิทัล สุดท้ายเราก็จะเห็นภาพคนไปต่อคิวยาวเหยียดหน้าสถานที่ราชการเหมือนเดิม เพราะกลัวเว็บล่มและเสียสิทธิ์
แล้วแบบนี้อาจารย์อุษณีย์หรือผู้เสียหายคนอื่นๆทำอะไรต่อได้ไหมคะ หรือจบแล้วจบเลยกลับบ้านแยกย้าย
ในชั้นศาลปกครองกลางถือว่ามีคำพิพากษาแล้วครับ แต่ตามกระบวนการยังสามารถอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดได้ครับ ซึ่งผมเชื่อว่าอาจารย์น่าจะสู้นะครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวอาจารย์คนเดียว แต่มันคือการสร้างมาตรฐานการบริการสาธารณะของประเทศครับ
ไอเชียร์ให้อุทธรณ์ค่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าศาลสูงท่านจะมองเรื่อง digital standard ยังไง ในยุคที่ AI ครองเมืองแบบนี้ เรายังจะมาอ้างว่าคนเข้าเยอะเว็บเลยล่มเป็นเรื่องปกติได้อยู่อีกเหรอ
อีกประเด็นที่น่าคิดคือ 800,000 คนที่เสียสิทธิ์ไปครับ ต่อให้ศาลยกฟ้อง กกตไม่ผิดกฎหมาย แต่ในทางการเมือง ความชอบธรรมของการลงประชามติครั้งนั้น มันก็มีรอยด่างพร้อยนะครับ เพราะเสียงของคนเกือบล้านคนหายไปครับ
จริงค่ะ 800,000 เสียงพลิกผลโหวตบางเรื่องได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ ดังนั้นแม้กกตจะชนะคดีในศาล แต่ในสนามศรัทธาประชาชน กกตยังมีการบ้านชิ้นใหญ่ที่ต้องทำครับ คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าการเลือกตั้งหรือประชามติครั้งหน้า ระบบจะไม่ล่มแบบนี้อีกครับ
อย่าให้มีคำว่าล่มอีกเลยค่ะพี่สิทธิ์ อายเขา เด็กๆ สมัยนี้เขียนโค้ดทำเว็บรับคนเข้าเป็นล้านได้สบายๆแล้ว รัฐบาลต้องลงทุนกับ infrastructure ตรงนี้ให้จริงจังค่ะ ไม่ใช่แค่จ้าง outsource แล้วจบๆไป
ผมไปส่องดูความเห็นในโซเชียลหลังจากข่าวนี้ออกมา โอ้โห
เดือดปุดๆเลยครับน้องไอซ์
เดาไม่ยากเลยค่ะ <laughs> น่าจะทัวร์ลงกกตแน่ๆ
ส่วนใหญ่ก็บ่นเรื่องความไม่สะดวกแหละครับ มีความเห็นหนึ่งน่าสนใจ เขาบอกว่าถ้าเอกชนทำระบบล่ม เขาต้องชดเชยลูกค้า ให้คูปอง ให้ส่วนลด หรืออย่างน้อยก็ขอโทษแบบจริงใจ แต่นี่รัฐทำล่ม นอกจากไม่ชดเชยแล้ว ยังบอกว่าตัวเองไม่ผิดอีก
เปรียบเทียบเห็นภาพเลยค่ะ สมมุติแอปสั่งอาหารล่มตอนเที่ยง เราสั่งข้าวไม่ได้ เขายังแจกโค้ดส่วนลดขอโทษเลย แต่นี่สิทธิพลเมืองนะคะสำคัญกว่าข้าวเที่ยงอีก หรือเปล่า <laughs> แต่กลับไม่มีการเยียวยา
มีนักวิชาการด้านกฎหมายมหาชนบางท่าน ให้ความเห็นไว้ในบทความก่อนหน้านี้เหมือนกันครับ ว่าศาลปกครองอาจจะต้องเริ่ม apply หลักการ Service Level Agreement หรือข้อตกลงระดับการบริการมาใช้กับภาครัฐบ้างแล้ว
SLA คืออะไรคะพี่ซิดศัพท์เทคนิคใหม่แล้ว
ง่ายๆ คือมาตรฐานขั้นต่ำครับ เช่น รัฐต้องการันตีว่าระบบจะ uptime หรือใช้งานได้ 99.9%ถ้าต่ำกว่านี้รัฐต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นเรื่องของความพยายามตามมีตามเกิด ถ้าเรามีมาตรฐานนี้ กฎหมายก็จะเขียนเลยว่า ถ้าระบบล่มเกิน 1 ชั่วโมง ถือว่ารัฐละเลยหน้าที่ จบ ไม่ต้องมาเถียงกันว่าจงใจหรือไม่จงใจ
ดีค่ะ ควรมี ไม่งั้นประชาชนก็รับกรรมฝ่ายเดียว รัฐลอยตัวตลอด
แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องของอนาคตและการแก้กฎหมาย วันนี้เราอยู่กับคำตัดสินปัจจุบันที่บอกว่าทำตามระเบียบเดิมเท่ากับไม่ผิด เอาละครับ คุยกันมาพอสมควร ผมสรุปสั้นๆ ให้ฟังอีกครั้งนะครับ 1. ศาลปกครองกลาง ยกฟ้องกกตคดีเว็บลงทะเบียนประชามติล่ม เหตุผลหลักคือ กกตทำตามระเบียบครบถ้วน มีช่องทางสำรอง นั่นก็คือไปรษณีย์หรือเขตให้แล้ว ปัญหาเว็บล่มถือเป็นเหตุขัดข้องไม่ใช่การละเลยหน้าที่
ฟังดูอาจจะขัดใจหลาย ๆ คนนะคะ แต่ก็ต้องเคารพคำตัดสินของศาลนะคะ ส่วนใครที่ยังคาใจก็ต้องรอดูว่าทางผู้ฟ้องจะอุทธรณ์ต่อไหม
ครับ และก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีคำถามอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยครับ ในยุคที่รัฐบาลพยายามผลักดันให้เราเป็น digital citizen หากระบบออนไลน์ของรัฐล่ม จนทำให้ประชาชนเสียสิทธิ์ คุณคิดว่าใครควรเป็นคนรับผิดชอบหลัก 1. คนทำระบบนั่นก็คือรัฐ ต้องรับผิดชอบเพราะทำระบบไม่ดีพอ 2. คนใช้งาน นั่นก็คือเราเอง ต้องรับผิดชอบที่ไม่เผื่อเวลาหรือไม่ใช้ช่องทางสำรอง
โห คำถามแทงใจดำมากค่ะพี่สิทธิ์ <laughs> ไอเชื่อว่าคอมเมนต์แตกแต่แน่นอนค่ะ
พิมพ์ 1 หรือ 2 มาคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมกับน้องไอซ์จะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย แต่อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยความสุภาพและมีเหตุผลนะครับ
ใช่ค่ะบ่นได้ระบายได้ แต่อย่าหยาบคายนะ เดี๋ยวพี่สิทธิ์เขาไม่กล้าอ่านออกอากาศรอบหน้า
<laughs> ครับผมสำหรับวันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังรายการ SittChanel นะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์เจาะลึกข่าวเข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด subscribe ปุ่มสีแดงๆ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ
สำหรับวันนี้ผมแอดสิทธิ์
และน้องไอซ์
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ